รู้แล้วว่ามันรู้ยอดได้ยังไงวะ อ๋อ กูเข้าใจแล้ว
แล้วมันก็เอามาปั่นแอดมินนะ
มันเพิ่งโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว
แล้วมันก็มาปั่นแอดมินเราด้วยนะว่า
อ๋อ แล้วก็ไปปั่นกับอีชื่ออะไรนะอีเฟมอีฟีนอะไรอ่ะ
เสี่ยงว่า เฟิร์นอะไรเนี่ย
อีเฟิร์นอีฟีมอะไรอ่ะน่ะ
ครับ
ทำมาเป็นปั่นกันว่าแอดมินเป็นคนรู้แอดมินรู้อย่างนั้นแอดมินรู้อย่างนี้ผมเป็นแอดมินผมรู้สึกว่าอาจารย์เขาไม่ได้อยากใช้หนี้จริงมาปั่นแอดมินกูอีกว่าเป็นแอดมิน ส่งมาแท็กหาแอดมินอีฟิล์มอีเฟมอะไรอีหน้าโปรไฟล์เป็นผู้หญิงเสื้อเขียวอะน่ะ กูเห็นแท็กแอดมินกูฉ่ำมาก แท็กแอดมินกูให้ไปดูว่าเนี่ยมีแอดมินหลงเข้ามานะ โถมึงทำกันเป็นกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จ กูก็คิดว่าแน่ โอ้ยมึงจะคิดจะประชานจะประแฉคนอื่นแต่มึงทำไม่สำเร็จมึงก็เลยจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะสร้างหลักฐานเท็จ ขึ้นมาเพื่อทำให้เขาดูแย่ โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ เพจแบบนี้นี่มันเพจอะไรวะเนี่ย นี่มันเพจเพื่อทำดีให้สังคมหรือทำชั่วให้สังคมหรือทำให้สังคมแตกแยก สรุปอีเพจพวกเนี้ยที่พวกมึงไปเชื่อกันเนี่ยมันเป็นเพจทำให้ สังคมแตกแยกหรือทำให้สมัครสมานสามัคคีเป็นเพจคนดีเพื่อประจานคนชั่วหรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อประจานคนชั่ว
เข้าตรงไหนวะเนี่ย
กูถามหน่อยเถอะ หรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อทำลายคนดีหรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อทำจากคนดีให้เป็นคนชั่ว เพื่อที่จะได้ผลงานจากความชั่วนั้นจากการใส่ร้ายป้ายสีของมึง มึงหยิ่งผยองจองขนไปนะกูจะบอกให้ถึงขั้นสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายคนอื่น มึงหาจุดย่อยยับอับปางอะไรกูไม่ได้แล้วมึงเลยพยายามจะหาทุกวิถีทางในการทำลายกูลงให้ได้ด้วยการสร้างหลักฐานเท็จโอ้โหสุดยอดมากนะ
ฮัลโหลครับ
เกินไปหรือเปล่าวะกูถามจริงๆเถอะ
ฮัลโหล
และไอ้คนที่ติดตามกันอยู่ได้เนี่ยติดตามกันอยู่ได้ยังไงเนี่ยมึงเชื่อพวกมันอยู่ได้ยังไง
คนเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันนี่มั่วซั่วเต็มไปหมดเลยครับ
เหมือน ตอนนี้เหมือนจะยังไม่
มึงเชื่อคนชั่วๆอย่างนี้ได้ยังไง ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะ
ครับได้แล้วครับ
อาจารย์ครับควรแคปพวกที่ด่าร่วมไหมครับ
ไม่ต้องหรอก เอาต้นเรื่องพอมีต้นเรื่องได้ทุกอย่างจบ
เอาหัวหน้าเหล่าหัวหน้าเหล่า
เอาหัวหน้าเราคนเดียวอ่ะทุกคนจะรู้หมดว่าอีนี่มันเป็นคนสร้างหลักฐานเท็จเพื่อทำลายชาวบ้าน อีพวกหูเบาทั้งหลายนะไปเชื่ออีเพจเหยื่อเนี่ยนะกูแนะนำนะให้ตัดหนังไข่หนังกระโปกมึงอะแขวนหูซะสองข้าง เพราะถุงหนังไข่มึงมามีสองข้างพอดี มึงตัดหนังไข่ออกมาแล้วแบ่งครึ่งใส่ข้างซ้ายข้างซ้ายหูหนึ่งข้างขวาหูหนึ่งแขวนไว้จะได้หนักขึ้น จะได้เลิกฟังใครพูดอะไรเสี่ยมอะไรหน่อย มึงก็เชื่อเขาไปหมดปัญญาอ่อน
อาจารย์ครับมีเด็กมาต้อนรับด้วยเด็กนักเรียน
ไหน
เด็กนักเรียนป.2 ป.3 ไอ้ปเด็กอนุบาลนะครับมายืนตั้งแถวรับอาจารย์ อันนี้ต้องเอาไลฟ์สดไปไหมเอาลงไปไหม
ใช่อันนี้ก็หิ้วไปเลยเพราะเราเริ่มบรรยายเลยนี่10 โมงแล้วนี่
ได้เริ่มเลยได้ครับอาจารย์
โอ้ยกูเจอตัวอีต้นเรื่องแล้ว ถ้ากูไม่เห็นมันโพสต์นี่นะ ถ้ากูไม่เห็นมันโพสต์นี่นะโอ้โหกูไม่รู้เลยกูนั่งงมหาเลยวันนี้มาถึงบางอ้อแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณความปากมากของมึงอ่ะประจานตนเองออกมาทำให้กูรู้ความลับหมดเลย
เรียบร้อย เกมแล้ว
เกมเรียบร้อยอ๋อ มึงนี่เองขอบคุณนะความอยู่ไม่สุขโพสต์เก่งโพสต์ฉ่ำฝีมือผลงานจากการกระทำของ ตัวเองเนี่ยคนปากมากมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เกม จากปิดบังเป็นความลับซ่อนเร้นมานานสุดท้ายกูรู้แล้ววันนี้
หวังว่ากล้องคงไม่เสียครับอาจารย์
โธ่ กูก็นึกว่าอะไรที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
น่าจะไม่มีอะไรรถไม่ได้เคลื่อนไหวครับอาจารย์
ขอตัวเดี๋ยวจะไปบรรยายธรรมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวดูในไลฟ์สดใครจะฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ที่บริษัทหมอเสงเขตปทุมธานีรังสิตคลองหนึ่ง ให้กดไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU @ สาธุวันที่ 11 12 เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างมาฝึกอบรมสมถวิปัสสนากับอาจารย์ที่บริษัทหมอเสงเขตรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งสามารถมาเจอกันได้ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3ฟรีทั้งหมดอาหารเช้าอาหารเที่ยงก็ฟรีใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดสำรองที่พักได้ฟรีเหมือนกันอาจารย์จะจองโรงแรมไว้ให้ไม่ต้องเสียตังค์เอาตัวเองมาพอรีบลงทะเบียนตามที่เขาปักหมุดไว้ A วงกลม SATU A วงกลม SATU @ สาธุอย่าลืมตัว A วงกลมด้วย @ @ สาธุ รีบลงทะเบียนฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเตรียมตัวไปบรรยายแล้วนะเดี๋ยวเจอกันวันนี้รายการสดนะ เคลียร์ชัดๆบ่ายโมง 40ฮะบ่ายโมงตรง
บ่ายโมง
เคลียร์ชัดๆบ่ายโมงตรงช่อง Workpoint แล้วก็บ่าย 3 โมงครึ่งรายการ เปิดปากกับภาคภูมิรายการสดช่องไทยรัฐทีวี
3โมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง
เตรียมตัวเตรียมตัว
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน